หากพูดถึงเรื่องเฟอร์นิเจอร์หรือว่าไอเดียการตกแต่งบ้านนาทีนี้ต้อง NocNoc เท่านั้นค่ะ แต่คุณผู้ชมคงรู้กันดีใช่ไหมคะว่า NocNoc เนี่ยเขาจะมีการซื้อขายสินค้าและบริการในแพลตฟอร์มของออนไลน์เท่านั้น แต่ในวันนี้ค่ะมีการเชื่อมโยงแล้วระหว่างออนไลน์สู่ออฟไลน์ ในงานมหกรรมงานแฟร์แห่งนี้เลย ภายใต้ชื่องาน NocNoc Fair ค่ะ และภายในงานจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ผมเต๋านะครับอนุพงษ์ทัศดวกนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายการค้าและการพาณิชย์นะครับของ NocNoc จริงๆอันเนี้ยครั้งเนี้ยเป็นงานแฟร์ครั้งแรกของ NocNoc นะครับที่มาจัดออฟไลน์แต่จะเห็นว่าจุดสำคัญที่เรามาทำก็คือเรื่องของการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้า
ค่ะ
จะเห็นว่าเรามีการทำเรื่องของ Room Scene Design to Inspire by ก้อยนัตตี้ดรีมนะครับวันนี้ก็จะมีก้อยนัตตี้ดรีมมาเล่าให้ฟังว่าแรงบันดาลใจในการแต่งห้องของเขาเป็นยังไงบ้างเราก็ทำไมถึงออกแบบห้องมาเป็นแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมีของที่มาวางให้ลูกค้าเข้ามาเห็นได้เลยว่าเนี่ยคือสไตล์ห้องก้อยนัตตี้ดรีมแบบนี้ สินค้าตัวไหนสนใจสแกน QR code ช้อปปิ้งได้ทันทีนะครับหรือว่าจะเป็น NocNoc GPT NocNoc GPT เนี่ยเรามีการใช้ตัว AI
ค่ะ
เข้ามาช่วยประมวลทำให้เหมือนสิ่งที่ลูกค้าต้องการว่าอยากตกแต่งห้องแบบไหนออกมาด้วย AI นะครับก็จะช่วยทำให้ลูกค้าเองได้มีห้องในฝันที่ใช้
ค่ะ
AI ในการประกอบและสินค้านั้นเองก็สามารถที่จะหาได้ใน NocNoc เหมือนกัน ในงานเรามีร้านค้าเข้ามาร่วม 13 ร้านค้าที่เป็นออฟไลน์
ค่ะ
แต่ว่าบนออนไลน์เรามี 500 ร้านค้า
อืม
ลดสูงสุด 80%ปีที่แล้วยอดขายก็ค่อนข้างโตมากๆนะครับในปีที่แล้ว แต่ว่าในปีนี้เองตัวเป้าหมายที่เราวางไว้ก็คือยอดขายมากกว่าปีที่แล้ว 153%
ค่ะ
นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 5,300 ล้าน ในภาพรวม
คุณผู้ชมค่ะนอกจากสินค้าและบริการที่ทาง NocNoc มอบให้กับคุณผู้ชมในวันนี้แล้วนะคะ จาก 3,000 ร้านค้าในแพลตฟอร์มของ NocNoc มามอบให้กับคุณผู้ชมในวันนี้เลยโอ้โหคุณผู้ชมบอกเลยว่าบรรยากาศงานเนี่ยเต็มไปด้วยสินค้าและก็เทคโนโลยีที่หลากหลายมากๆเลยนะคะ นอกเหนือจากนี้ค่ะมีการแชร์ความรู้และก็ให้ความรู้จากเหล่าอินฟลูเอนเซอร์และก็ artist ต่างๆนะคะ ตลอด 5 วันเต็มมาได้แล้วค่ะที่ชั้น 1 Central World ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 2 กรกฎาคมนี้ค่ะและนี่คือสิ่งที่น่าสนใจที่ Marketeer มอบให้กับคุณผู้ชมในวันนี้ ในครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปพูดคุยกับใคร หรือสร้างแรงบันดาลใจกันที่ใดอีก อย่าลืมติดตามพวกเรา MarketeerTV ค่ะ